ไหนเธอลองมาเป็นแฟน ฉันจะไม่กระทำให้เธอโมโหก็คือนั่นแหละครับ เหมือนแนวแนวเปิดมาก็จะเป็นแนวแบบจีบสาวใสๆ
อืมอืม
ฉันจะไม่มีใคร just want you know ต้องต้องการให้รู้นะไม่มีใครนะเว้ย
เออเออ
ความจริง <laughs> โอ้โหพูดถึงปริชัดรัวๆแล้วแบบ
<laughs> เออ
ฉันจะไม่หลายใจเธอไม่ต้องร้องโอ้โหสุดท้ายก็หลายใจ อยากให้เธอไว้ใจในรัชโยก็นั่นแหละครับอยากให้ไว้ใจสุดท้ายก็อย่างที่ผมบอกคือนะเพลงโกหกทั้งหมดอยากให้เธอไว้ใจในรัชโยเมื่อก่อนก็เคยผิดพลั้งก็คืออยากให้ปริชัดไว้ใจผมหน่อยนะ
อืม
เมื่อก่อนอ่ะเล่นเกมหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เออมันแค่ผิดพลั้งไป อยากจะทำเลยอยากจะโชว์เนี่ยทำความดีโชว์เลยว่าลูกผู้ชายคนนี้ไม่ได้ติดหมีไม่ได้ติดนม ก็คือว่าสื่อต่างๆที่เกี่ยวกับผู้หญิงก็คือ ไม่ได้ติดนะเว้ยแบบมันเป็นแค่แบบบุคลิกหรืออาจจะคิดไปเองแล้วแวงไปเองหรือเปล่า
อืม
ไม่เคยจะสนครับและไม่คิดจะทักไม่คิดจะโทรไม่คือแบบไม่เคยจะสนจะทักผู้หญิงคนนู้นจะโทรหาคนนี้แต่ความจริงแล้วคือทั้งโทรทั้งทักทั้งอะไรสารพัดสารเพครับพี่
อืม
อาจจะมีผิดพลาดไปเพราะสิ่งจูงใจมันล่อมาก็อย่างว่าครับเฮ้ยผมผิดพลาดนิด